ใส่これ欲しいの？
โอ้โห
โอ้โหはいあ
นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะมาทำหมูทอดที่หน่อชอบนะคะ แม่แหม่มก็จะใช้เนื้อหมูที่เขาสไลด์มาให้แบบนี้นะคะ แล้วเวลาหมักเนี่ย เราไม่อยากให้เปื้อนมือใช่ไหมคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องนวดอ่ะ
แม่จะน่ากินอ่ะ
ก็ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะลูกนะ เดี๋ยวแม่ทำให้ ก็ใส่ไปในถุงนี้เลยนะคะ
อืม
ที่เขามีให้มา แล้วหมักง่ายมาก จริงๆ หมูทอดอ่ะ เดี๋ยวก่อนลูก ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาเข้าไป แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ใส่น้ำปลากับผงปรุงรสแล้วก็นวด เอาใส่เลยลูก มันจะใส่ผงปรุงรสเข้าไป นั่นถอยหน่อยเถอะ
ชอบเหรอ
นี่ค่ะแล้วก็ใส่พริกไทยนะคะ เข้าไป เสร็จปุ๊บ แล้วก็นวด ทำแบบนี้สิลูก นี่บีบแบบนี้ ใส่นะ นี่บีบแบบนี้ นี่มันจะนวดค่ะลูก
ชิมมัดชิมมัดสิไม่ชิมไม่
ไม่ บีบเอา บีบเฉยๆลูก นี่ บีบอย่างนี้เนี่ย เนี่ย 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 ทำแบบนี้ นี่ค่ะ พอนวดจนน้ำปลานะคะ เข้าไปในหมูดีแล้วนะคะ แห้งแบบนี้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่แป้งทอดกรอบนะคะ ลงไปนิดหน่อยค่ะนี่ค่ะ แล้วก็นวดอีกทีนึง น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ก็เอาหมูลงไปทอดเลยใส่กระเทียมลงไปนี่ค่ะ หมูก็ เห็นไหมคะ หมูกำลัง นี่ค่ะ หมูสีสวย แล้วก็กระเทียมนะคะ ก็สุกพอดีค่ะ นี่ค่ะ กับข้าววันนี้นะคะ หมูทอดนะคะที่หน่อชอบ
พอขึ้นมาพอขึ้น
แล้วก็มีบูตะโชงะนะคะมีผลไม้
เข้าใจ
แล้วพ่อแว่นกินเส้นอุด้ง
ใช่
โอเค เดี๋ยวมากินข้าวกันค่ะ
ใส่これ欲しいの？
โอ้โห
โอ้โหはいあ
ลูกหมูงับเลย
โอ้โห ここลองดูนะ
<laughs>
เนี่ยไม่กิน
อ๋อ เสียงพี่จิอยู่ไหน
โอ้โห
เอ้ย เสียงใครเดินมา ไอแหวง พี่จิมาแล้ว นู่น พี่จิหอม
อืมอร่อย
อร่อยใช่ไหม
うん。
ผักชีหอมใช่ไหม
うん。
ผักชีแม่ไปเก็บมาในสวนสิ พี่จีครับ หัวแหว่งเลย ยังดำอยู่เลยเนี่ย ว้ายยังไม่ขึ้นเลย ไอตัวแสบมันทำมาสิเนี่ย
อืม
หืม
ไม่ใช่เจ็บอ่ะ
กินข้าวกันค่ะ
うん。
<laughs> แม่มาแล้วค่ะ
こっち向こう。こっちのやつほら、いる？
เหนื่อยชอบกินหมูทอด
うん、おいしい。うん。
กินข้าวบ้านเนาะถูกใจ
うん、กินกับอร่อยสุด
อืม อืม
อืมกินกินข้าว
หมูหอมกระเทียมมากเลย
อืม
อืมน่ะ
これ食べてほら。
กินน้อยๆลูก
美味しいよ。スプーンやるじゃないか、これ。
หนูอยากเอาผักเหรอลูก
うん。
นี่
入れてあるこっちいくよ。
หมูชิ้นน้อยๆลูก
ชอบผักจัง
ตอนนี้ค่ะผักชีแม่แหม่มนะเต็มสวนไปหมดเลย
うん。
กินไม่ทันเลย เมล็ดพันธุ์ก็เยอะมากก็เลยหว่านไปทั่วเลยค่ะโอ้โหขึ้นดี
うん。
อ๋อ
เพราะว่าผักชีอะค่ะ ถ้าต้นมันแก่แล้วเรามีเม็ดใช่ไหมเม็ดอันนั้นแหละปลูกต่อ ขนาดไม่ต้องแช่น้ำไม่ต้องอะไรก็ขึ้นดี อืม
うん。
แตงโม ครั้งแรกของปี
うん、อร่อยมากเนี่ย ต้องกินกับผักชีใช่ไหม
อืมกินกับผักชีอร่อย
อืมเนาะ
อืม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 
ผักชีจาก畑
เดี๋ยวนี้ผักชีในซูเปอร์ญี่ปุ่นก็มีขายนะคะ
อืม
คนญี่ปุ่นเขาไม่มีเมนูหมูทอดแบบนี้เนาะ
気をつけてください、これ。ご飯気をつけてね。
เขามีแต่แบบว่าชุบเกล็ดขนมปังทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทอดทอดเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่มีนะ คนญี่ปุ่นส่วนมากเขาไม่ชอบกินแบบแข็ง
うん。
ๆอร่อย
แม่จะได้ยาก
อืม อร่อยเหรอลูก แม่ชิ้นเล็กๆให้
<laughs> うちらまあ言えんな。
อืม
อืม อืม ตัวอะไรนะ อืมหนูมองมอง อืม พี่จีกินข้าวแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วเดี๋ยวให้อีก พี่จีอ้วนละ
じゃああげちゃおうかな。
うん。一郎ซักฟอมเลยหอมหอมอ่ะ
ใช่พี่จีอาบน้ำแล้วหอม
อืมนะ อ่ะ
ให้แล้ว อืม
อืม อืม
อืม
จีนะนัว
ダメ。
มือจับหัวพี่จีแล้วไปจับหมู อร่อยเลย อร่อยเลย
อืม
วิ่งไปล้างมือไป
อร่อยขึ้นเลย
จับหัวพี่จีแล้วไปจับหมู
どっちだ一度どっちに入ってるか分かるか。一度ルーナ。
รู้เหรอ
ルーでまあジャンプで。一度こっちか。ああ
อ้ายโดนหลอก
あああ
พี่จีเลียมือแล้วเลียมือพ่อแล้วไปล้างมือเลย เนี่ยชอบแอบให้อาหาร
ไม่เป็นไร一度ไม่สกปรก
もう汚いよ、まあ、パパったら。
อ่ะลูกอ่ะ เอาอีกไหมลูกแม่ทำชิ้นเล็กให้อ่ะ
อ่า
うん。
แม่ชอบเจ๊กว่าใช่ไหมอ๋อ อ่า
落とした。
<laughs> จริงตกจริงเหรอ
うん。ドンキングですよ。
แม่แม่ทำแม่ทำ โอ้
พี่จิตได้กินหมูเลย
うん。
แม่อยากจะให้ใช่ไหม
ต้องกินกระเทียมแบบเนี้ยพ่อ
อืม
แม่ใส่กระเทียมไปด้วย
อืม
หอมดี
อืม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  อืม
อืม
お、
กินกับผักชีอร่อย
อืมอืมอืม
うん。
อืม
โอ้พ่อลูกค่ะกินแซงหน้าแม่กันไปแล้ว
หวานมาสิครับ
อุ้ยแม่ตายตาย
หวานเนาะ
หวานไหม ชิ้นนี้เท่าไหร่นะซื้อมา
350円。
ชิ้นนี้350 เยน350 เยน100 กว่าบาท
うん。
110 บาทแล้วมั้ง
うん。
ノアの種がないスイカなんだよ。
うん。
ไม่รู้ว่าผลไม้ที่ไทยตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วเมื่อก่อนนี้ชิ้นละ5 บาทเนาะ
うん。
種がないの選んだ。
เดี๋ยวนี้ชิ้นละ5 บาทไม่ได้แล้วมั้งชิ้นละเท่าไหร่แล้วเนาะเดี๋ยวนี้
แม่จ๋ามันมีทะเลด้วยนะ นี่
เม็ดเหรอลูก
อืม
มีนิดหน่อย
อืม
แม่แบมก็ปลูกนะคะแตงโมอ่ะปลูกไว้4 สายพันธุ์เลย อืม
ทำไมไม่มีเม็ดอ่ะ
มี
มีลูกแต่มีนิดหน่อย อร่อยไหม
โอเคよ。
อืม
ไม่มี
ชื่นใจไหมลูก
ไม่มีเม็ด
ชิ้นนั้นไม่มีแต่ชิ้นอื่นมีไงลูก โอ้ย
ไม่ผสมน้ำหน้า
กินกันดีๆลูก
うん。おいしい。สับปะรดไต้หวันนะ
สับปะรดไต้หวัน ไต้หวันมีที่ดินปลูกผักด้วยเหรอพ่อ
อืม
ไต้หวันมันประเทศเล็กๆไม่ใช่เหรอ
มี
ฮ่องกงนี่เล็กเนาะ
อืม ฮ่องกงก็ติดกับจีน
<laughs> ทำไมยิ้มหวานจังเลยอะพี่จี
ป้าป้าตอนนี้
เอ้ยน่ารัก
รักรัก รักแม่
อะไรแล้วลูกมาดมอะไรอะดมอะไรคะหอมอะไรตรงนี้นะลูกหอมเหรอตรงเนี้ยอุ้ยหอม <laughs> ดม โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนนะคะพี่จียิ้มหวานเนี่ยต้องการอะไรเดี๋ยวฮะพี่จี
หอมเนี่ย จะได้หอมหอม
เราไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Noa สวัสดีค่ะกับลูก
สวัสดีค่ะโอ้ผมไม่ดีเลย
เอามือสวยสวยยังไงคะ ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ